สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆ ท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะ วันนี้ เฮ้ย เฮ้ย วิ่งแล้ว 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 โอ้ ได้ยินเสียงพี่ปื้มนะคะ กับพี่ปอนทำความสะอาดนะคะ ตัดหญ้า แขกเริ่มเข้ามา จันเจ้าก็เอาใจช่วยนะคะ พี่บี้ เฮ้ย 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 สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก่อนลูก สวัสดีจ้า เฮ้ย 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 สาวจอมแก่น เบิ่ง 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 เตะบอลให้แม่อันเบิ่ง เบิ่ง แม่อันบ่เคยนี่ล่ะ เตะบอลจักเทื่อ เฮ้ย วิ่ง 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 เฮ้ย เตะบอลให้แม่อันเบิ่ง เบิ่ง อีหล่า คำว่าอีหล่าเป็นนักกีฬาทีมชาติคือพี่แม่ เฮ้ย พุ่น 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 ขาหลังขาหน้า เอา ซ้ายขวา วิ่งนำหน้า เอา เตะ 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 ว้า ไปจังเมบังสัน เอา เลี้ยงลูกออกไป เลี้ยงออกไป อ่ะ นั่ง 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 ยอมแพ้ อย่ายอมแพ้ เอา เตะ เตะ เออ เตะ โอ้ ได้ทุกขาเลย ไปแล้ว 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 นักกีฬาทีมชาติของเรานะคะ นักกีฬาทีมชาติของเรา สาวจอมแก่นนะคะ โอ้ เมบลูกบอลก็เป็น มีการหวงลูกบอลด้วยนะคะ ดู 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 หวงลูกบอลด้วย ดู ดู นั่งแล้ว นั่งแล้ว โอ้โห โอ้โห ดู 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 นุ่ม เฮ้ย เฮ้ย พุ่น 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 เอาเนาะ เมบ เต็ง เต็ง ปื้ย โอ้ กดแล้ว กดให้ลูกบอล นักกีฬาทีมชาติของเรา ตูด นั่ง นั่ง เอาแล้ว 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 วื้อนะ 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 เอา เลี้ยงลูกออกไปให้ได้ ไปเลย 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 ลูก ทำไมมันอยู่ตรงนี้ลูกอ่ะ <laughs> ไปแล้ว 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 อุ้ย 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 ปะนะ <laughs> โอ๊ย นักกีฬาจะได้พลาดได้ มีการล้มอีก โอ้ กลัวใครแย่งลูกบอล คนไหนแย่งไม่ได้ เออ เอา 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 ดู ดู ดูเขาทำ ดู โอ้ย สาวที่ไม่เคยยอมใคร ตัวไหนมาหนูก็ไม่ยอม พ่อสิเลี้ยงไง <laughs> เรื่องหาเรื่อง <laughs> เมบเต็งก็เป็นได้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ท่านี่ก็มีพุ่น ไปแล้ว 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 โอ้ย <laughs> เข้าโกแล้วพุ่น เบ้อ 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 ตุ้ม โอ้ <laughs> เข้าโกแล้ว โอ้ย เขียนแฮง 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 มาบอกแม่ละพุ่น โอ้ มาบอกพ่อเลินว่าผมเตะ หนูเตะเข้าแล้วว่าซั่นเบ้อ <laughs> โอ้ เก่ง เก่งจังเลย โอ้ เตะได้ลูกหนึ่งแล้วเด้อค่ะนี่ เตะเข้า เฮ้ย เฮ้ย ตึง ตึง เฮ้ย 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 ไปแล้ว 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 ปืน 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 ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย มาพี้ มาพี้ ลูกบอลนี่หลายอยู่พี้ มาพี้ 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 แม่เอาให้ มา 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 เร็ว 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 เดี๋ยวแม่เอาให้ มาพี้ มาพี้ บ่ต้องไปบอกเราดอก เราเอาให้บ่ได้ <laughs> การไปบอกพี่ดาวมาเล่นนำ ลูกฟุตบอลเมื่อยแล้วว่าซั่น มาแล้ว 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 โอ้ ลูกที่สองเตะเข้าอีก ปุ๊บ เออ เอา เอา อุ้ย อุ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เตะซ้าย เตะขวา เอา นอนเต็ง เอา เลี้ยงซ้าย เลี้ยงขวา ไม่ให้คนแย่ง ใครก็แย่งหนูไม่ได้นะคะ เพราะว่าหนูเก่งมาก ดู มือน้อยก็มีการสัมผัสออกไปด้วย ว่าหูตั้งซีรีมาละปุ่น หูตั้งแล้ว ปุ๊บ ปุ๊บ เออ เข้าลูกที่สาม โอ้ เขาเป็นกองหน้านะคะ เขาเป็นกองหน้า จันเจ้าเป็นกองหน้า แล้วดู ปุ่น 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 กองหน้าของเรานะคะ ดูนะคะ ถ้าหนูเอาลูกฟุตบอลออกจะโกรธให้หนูไหม โอ้ ทั้งอ้วน ทั้งใหญ่ ทั้งอ้วน วิ่งตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยไปเลยนะคะนุ่น ดู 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 หน้าตั้งมาแล้วนุ่น หนูอยากได้ลูกฟุตบอล เอาออกไปเลยละ เออ เอาออกไป เคลียร์ออก ทำยังไงจะออกได้เนาะ เออ ออก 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 เออ เอา เคลียร์ เคลียร์ เลี้ยงลูก เออ เลี้ยงไป อ่ะ เลี้ยงไป เลี้ยง เออ เลี้ยงไปอีก เลี้ยงไปอีก พุ่น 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 อย่าคาบบอล ไอ้การเกียร์ได้ลูกฟุตบอลอีก เอาแล้ว เอาแล้ว ไปเลย ไปเลย ไปเล่นกับพี่ดาว เตะไป เตะไปเล่นกับพี่ดาว เตะไป เร็วๆ เร็วๆ ไปพี่ดาวเล่นด้วย ไป ไปให้พี่ดาวเล่นด้วย เออ ไป ไป เตะไปแล้ว ไปหาพี่ดาวแล้วนุ่น ไปแล้ว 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 ไปหาพี่ดาวแล้วนุ่น พี่ดาวครับ เล่นกับหนูไหมนุ่น นุ่น นุ่น เตะมาหาพี่ดาวแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เลี้ยงกลับคืน เตะเข้าโก ปั๊บ ปือ ปุ่น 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 <laughs> เขาเตะเข้าแล้วเขาก็ไปบอกแม่เขาว่าเขาเตะเข้าโก <laughs> หนูได้หลายลูกแล้วนะนี่ โอ้ เก่งจังเลย เก่งมาก เก่งมาก เตะบอลได้ตั้งสามลูกแล้วนี่ นู่น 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 เก่งจริงๆ เก่งจริงๆ ไปแล้ว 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 ไปบอกพี่ดาว พี่ดาวหนูเก่งไหม หนูเตะบอลได้ตั้งสามลูกแล้วนี่ ไม่มีคนลัดประตู นะ ปอฟาง ปอฟาง อีหนู มาพี้ อีหนู <laughs> แล่นหมดมื้อละมื้อนี้ แล่นหมดมื้อละนี่ ไปเถอะ ไปบอกพี่ดาว พี่ดาวสิไปทำงานแล้ว เร็วๆ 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 พี่ดาวสิไปทำงานแล้ว นะ พุ้น พุ้น พี่ดาวสิไปทำงานแล้ว นั่น พี่ดาวบอกว่าสิไปทำงานแล้ว ได้เวลาพี่ดาวสิไปทำงานแล้ว จันเจ้าวิ่งอ้อมคอกอย่างเดียว คือสิบ่ฮู้เมื่อยฮู้ล้าเนาะ พุ้น โอ้ <laughs> แล่นตำไม้หน้าขาดหมดละ เอาแล้ว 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 ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่เอฟซีทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องน้องเลิศรักด้วยนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ รักเลิศรักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ นะคะ เก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อๆ แม่ๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ เฮ้ย เฮ้ย พุ้น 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 เฮ้ย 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 นักฟุตบอลหญิง เตะบอลให้โลกจำ เรียนรู้จากพี่ดาวหมดเลยนะคะนี่ เก่ง พัฒนาการไกลมาก เด็ก 2 เดือน ไปเลย ไปเลยพุ้น บ่ต้องเครียด บ่ต้องเครียด ไปเอาลูกฟุตบอล การไปบอกแม่ หรือหิวนม ไปบอกแม่ช่วยนะคะนี่ โอนอัวมาหาพี่ดาวอีกแล้ว <laughs> ไอ้มาเว้าอีหยังก็ไม่อ่าน บ่ต้องมาเว้า สำหรับวิดีโอนี้นุกก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ